Hey, I heard you were a wild one. Ooh, if I took you home, it'd be a home run. Show me how you do. I wanna shut down the club with you. Hey, I heard you like the wild.
โอเคตอนนี้จากหาดทรายขาว เรามาถึงหาดเจียวคบผู้ว่า
อ่าผู้ว่าเป็นไงบ้างครับท่าน
อ๋อครับบ้าน
สบายดีครับ
โอ้ยสบายดี
ไปดีไปดี
ไม่เจอนานคิดถึงจังเลย
จากหาดทรายขาวขับรถมาประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้ไหม
เข้าเรื่องก่อน โอเคแต่ห่างกันประมาณครึ่งชั่วโมง มีมีแข่งแข่งมอเตอร์ไซค์กันอยู่เอาไม้
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จากหาดทรายขาวนะขับรถ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
ประมาณครึ่งชั่วโมงก็มาถึงจุดท่องเที่ยวอีกอันหนึ่งอีกที่หนึ่งดีกว่า
อ่า บ้านปะมง
หมู่บ้านประมง
ชื่อว่า
บางเบ้า
บอมโบ
บ้านบางเบ้าเนี่ยถ้าดูในแผน
ไหนไหนบอกบ้านมงนี่บ้านอาหารปลอดภัยไหมเหรอ
ไม่ใช่นี่คือเขาเป็นเรียกว่าได้ได้รับเกียรติ
อ๋อ
เราเขียนเป็นอาหารปลอดภัยไม่มีสารพิษ
ได้รับเกียรติ ครับผมจาก
บอบโบนะฮะ
องค์กรโทรศัพท์
คือถ้าดู
อุ้ยก็ไม่เกี่ยว
ถ้าดูในแผนที่เนี่ยบางเบ้าจะอยู่ติ่งปลายสุดละ
อืม
คือจะสุดไปวันนี้ก็ตกน้ำละ
ใช่
นะ แล้วก็หมายความว่าเขามีแบบของขายที่สำคัญตรงนี้เป็นจุดดำน้ำที่สำคัญจุดหนึ่ง
อ่า อืม อืม
ที่ใครจะเที่ยวดำน้ำหลายๆเกาะเนี่ยมาที่นี่
อืมใช่
เดี๋ยวไปดูข้างในมีอะไรกันบ้าง
ไป
ไป
ไปเลย
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่
ไม่ต้องเตรียม
เหมือนกัน
ไม่ต้องเตรียมเลย
ไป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 
บาเบ้า ชื่อบ้านบาเบ้า บ้านบางเบ้านั่นเอง ก็มีทั้งตุ๊กแกมีทั้งอาหารแห้งมีทั้งงูปลอมมีทั้งโอ้ยสัพเพเหระโมบายอะไรมีเต็มเลย อยากซื้ออะไรไปฝากคนที่บ้านก็มาซื้อได้ที่นี่อากาศก็ค่อนข้างดีแล้วก็น่าจะเป็นแหล่งรวม สำหรับ เอาไว้ให้ คนไปเที่ยวดำน้ำอะไรอย่างเงี้ย
How you do? I wanna shut down the club with you. Hey, I heard you like the wild ones, wild ones, wild ones.
Party rocker, for showstopper, more shampoo, number one club popper. Got a hangover like too much vodka. Can't see me with ten binoculars, so cool. No doubt by the end of the night, got the clothes coming off, then I make that move.
ชุมชนหมู่บ้านประมงบางเบ้านะ ตรงนี้ก็อยู่สุดปลายติ่งของ Kohchang เลยขับมาเรื่อยๆก็ก็ไกลเอาเรื่องอยู่แต่ก็ไม่ไกลมากจากที่เราพักเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง ก็เป็นจุดที่นักดำน้ำเขาเขาไปดำน้ำกันเมื่อเช้านะฮะจริงๆแล้วทีมเราจะได้ไปดำน้ำกันติดต่อเรือไว้เรียบร้อยก็โทรแล้วเมื่อเช้ามีฝนตกนิดๆหน่อยๆถ้าเห็นจากภาพลมมันแรงมากก็เราก็คิดว่าเอ้ยแม่งจะไปได้หรือเปล่าก็เลยลองโทรเช็คก็ปรากฏว่าเรือเขาบอกว่าไม่น่าออกได้นะครับ กลายว่าเราเดินมาที่บางเบ้าซึ่งเป็นจุดที่ที่เราจะต้องขึ้นไปดำน้ำกันเนี่ยกลายเป็นว่าผู้คนมากมาย <laughs> เดินกลับมาจากการดำน้ำนะฮะ คล้ายๆโดนหลอกอ่ะ ทุกคนไปได้ไหมเราไปไม่ได้ก็รอลุ้นพรุ่งนี้ว่าถ้าอากาศดีก็คงจะได้ไปดำน้ำกัน เดินกลับกันเต็มเลยดำน้ำหน้าดำสนุกกันฟ้าเปิด เรือออกไม่ได้
Saddle me up and let's begin. I am a wild one, tame me now. Running with wolves and I'm on the prowl.
Show you another side of me, a side you never thought you'd see. Tear up that body, dominate you till you had enough.
I hear you like the wild stuff. Hey, I heard you were a wild one. If I took you home, it'd be a home run. Show me how you do. I wanna shut down the club with you. Hey, I heard you like the wild ones, wild ones, wild ones. I am a wild one, break me in. Saddle me up and let's begin. I am a wild one, tame me now. Running with wolves and I'm on the prowl.
Show you another side of me, a side you never thought you'd see. Tear up that body, dominate you till you had enough.
I hear you like the wild stuff. Hey, I heard you were a wild one. If I took you home, it'd be a home run. Show me how you do. I wanna shut down the club with you. Hey, I heard you like the wild ones, wild ones, wild ones. I am a wild one, break me in. Saddle me up and let's begin. I am a wild one, tame me now. Running with wolves and I'm on the prowl.